นี่คืองานทดสอบทดลองระบบปลูก ที่เรียกว่า semi hydro organic นะครับ ซึ่ง จะเรียกแบบ ง่ายๆก็คือระบบที่เรียกว่า ปลูกแล้วทิ้งให้มันเติบโตเองนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ย เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับ ระบบเขาจะ เลี้ยงดูตัวเอง คือในนี้ก็จะมีทั้ง กลไกต่างๆ อยู่ในกล่องนี้นะครับ ระบบที่เราคิดค้นขึ้นมา แล้วก็น้ำเสิร์ฟนะครับนี่น้ำสำหรับเสิร์ฟตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นผลึกธาตุอาหาร อินทรีย์เพียวๆ 100% นะครับผลึกตัวนี้จะเป็น ธาตุอาหารครบทุกอย่างในนี้นะครับเพราะเราทำการหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพไม่ต่ำกว่า 50 ชนิดมารวมกันคัดเลือก สกัดเอาแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่พืชต้องการทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็ทำให้เป็นผลึกอย่างนี้นะครับ ซึ่งเนี้ยจะมีธาตุอาหารค่อนข้างสูงมากเข้มข้นสูง แล้วก็มีคุณสมบัติในการค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหาร เรียกว่าปุ๋ยละลายช้านะครับ เป็นอินทรีย์ละลายช้า เราก็จะใส่ในท่อนี้นะครับ จำนวนใส่ก็จะเป็น แตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดที่เราปลูกนะครับกับอายุของพืชที่เราใช้